สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสอง นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับชุดที่สองนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งลายนะครับที่เรียกได้ว่ายอดนิยมนะครับของสเปคห้ารูหนึ่งร้อยนะครับตัวนี้เป็นล้อ Toyota Altis นะครับรุ่นฉลองนะครับสนามนะครับนูเบิร์กลิงนะครับตัวนี้นะนะครับที่ Toyota ส่งรถ Altis ไปแข่งขัน นะครับเขาเลยทำเป็นตัว Limited Edition ออกมานะครับตัวนี้อยู่ในตระกูล S Sport นะครับแต่เป็นอยู่ใน gen ของนูเบิร์กลิงนะครับลายของเขาจะเหมือนลายดอกไม้เลยนะครับสวยนะครับอ่าหาหายากผมบอกได้เลยนะครับบนท้องถนนไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่จะเห็นเป็น E Sport ไม่ วี หนึ่ง ก็ วี สอง ตอนนี้ก็เป็น จี อาร์ Sport Hybrid High นูเบิร์กลิงไม่ค่อยมีนะครับเพราะเขาออกมาจำนวนจำกัดนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะเป็นสเปคห้ารูหนึ่งร้อยผมเคยขายไปชุดล่าสุดตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดใส่รถโตต้าเซียนต้า นะครับเป็นรถคันสีส้มผมจำได้เลยนะครับเอาล้อตัวนี้ไปใส่โอ้สวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตรงนี้เป็นล้อแท้นะครับ มีตาโตโยต้าอยู่นะครับชัดเจนนะขอบสิบเจ็ด กว้างเจ็ดออฟเซ็ตสามสิบเก้านะครับอ่าออฟเซ็ตสามสิบเก้านะนะครับสวยงามเลยให้ดูก่อน นะครับ สภาพล้อโดยรวมนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับล้อเดิมๆแข็งแรงนะครับใส่ได้กับรถห้ารูร้อยทุกคันที่ผมบอกนะนะครับแม้กระทั่งเวลอสนะครับก็ใส่ได้ นะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงถูกกว่าเบิกหลายหมื่น นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ